ใน อี พี นี้ครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีสร้าง Line Token กัน เอาไว้ใช้สำหรับ Line Notify ที่สามารถแจ้งเตือนในกลุ่ม Line หรือแจ้งเตือนส่วนตัวจากแอปชีตหรือว่าโปรแกรมต่างๆ มาเรียนรู้กันได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องไปที่หน้านี้นะครับ ให้ไปพิมพ์ว่า line notify ขีดกลาง bot line me นะครับ เข้าตามนี้ได้เลย หรือถ้าใครจำไม่ได้ เรามา search ที่ Google นะครับ เข้ามาที่ Google แล้วก็ search คำว่า line notify แบบนี้ได้เลย แล้วกด enter ครับ จากนั้นก็จะขึ้นลิงก์ตัวนี้นะครับ line notify ให้เราคลิกเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็จะมาหน้านี้คือหน้าเดียวกัน จากนั้นให้เราเข้าสู่ระบบนะครับ หลังจากเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ เราจะสามารถพิมพ์ email address เป็น username หรือว่า password ก็ได้ หรือถ้าใครจำไม่ได้จะกด คิว อาร์ code เพื่อล็อกอินก็ได้ จะล็อกอินด้วยอีเมลก็ได้นะครับ เคสนี้เดี๋ยวผมขอล็อกอินด้วยอีเมลนะครับ Enter ล็อกอินเข้าไปได้เลยนะครับ ถ้าเป็นครั้งแรกเขาจะต้องให้ใส่รหัส แล้วก็ใส่รหัสเข้าไปครับ ไม่ต้องจำ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ให้มากดลูกศรลงที่ชื่อนะครับ แล้วมาที่ My Page จากนั้นก็จะมี Line Notify เยอะแยะเลยตามนี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาหน้าล่างสุด แล้วกดคำว่า Generate Token นะครับ จากนั้นให้เลือกกลุ่มที่เราต้องการได้เลยก็เลยในนี้ผมเลือกตัวใหญ่ Tech Tip ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อกลุ่มได้เลยนะฮะ ให้เลือกชื่อ Line แล้วก็ตั้งชื่อ Line ตัวนี้ไป เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อว่าเป็น เราจะทำเกี่ยวกับการตรวจเราชื่อว่า Audit ละกัน จากนั้นกด Generate Token ด้านล่างตรงนี้ครับ และที่หน้าจอก็จะปรากฏทั้งตัวเลขและตัวอักษรใหญ่เล็กทั้งหมดตรงนี้ ให้เรากดคำว่า Copy ข้างล่างตรงนี้นะครับ แล้วผมก็จะวาง Line Token ไว้ตรงนี้ เพื่อที่ว่าเราจะได้เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ใช้งานได้ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Line Token ตัวนี้มันถูก generate ขึ้นมาแล้ว เราจะไปเอาเข้าใหม่ไม่ได้อีกแล้วนะครับ สมมุติผมกดปิดไปนะครับ แล้วก็สังเกตว่ามันก็จะไปเพิ่มอยู่ตัวด้านบนนี้ แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไปกดเพื่อที่จะดู Line Token ได้อีกนะครับ ยกเว้นแต่ว่าเราไม่ต้องการแล้วเนี่ย ให้เรากด disconnect ตัวด้านบนตรงนี้ไป มันก็จะหายไป เมื่อสักครู่เราได้ Line Token มาแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องไม่ลืมทำก็คือเราจะต้องเพิ่มเพื่อนที่ชื่อว่า Line Notify เข้าไปในกลุ่ม ที่เรา generate token ออกมาด้วยนะครับ ตัวอย่างเมื่อสักครู่ผม generate token ภายใต้ชื่อกลุ่มตัวนี้ที่ว่า Yai Tech Tips เพราะฉะนั้นผมจะเข้าไปที่ Yai Tech Tips ตัวนี้ จากนั้นผมจะทำการเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มตัวนี้ invite เพื่อนนะครับ และค้นหาคำว่า line notify ตัวนี้เลย จากนั้นเพิ่มเข้าไปที่กลุ่มตัวนี้ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีตัวเราเองที่อยู่ในกลุ่ม มี line notify ที่อยู่ในกลุ่ม และอาจจะมีเพื่อนๆคนอื่นที่อยากให้รับรู้ของการแจ้งเตือนนี้ ให้เข้ามาอยู่รวมในกลุ่มที่ต้องการได้เลย เพียงเท่านี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ